สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Maayisme again นะคะ วันนี้นะคะเราจะไปแค้มปิ้งค่ะ Extreme มาก หนาวสุดๆแบบอุ้ยหนาวสุดๆ Snow and it is fucking cold. It's way too โอ้ยอย่าหาทำโอ้ยอย่าหาทำอีหลีเด้อในขณะที่ฝนตกหนักแล้วก็เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด ปีนปังสวยสวยอันตรายไปทุกที่ อังก็ใช่เราจะไปที่ที่มันมีหิมะตกแล้วก็ฝนตก แล้วก็หนาวแล้วก็เย็น แล้วเมื่อกี้ก็ล้ม มันหนาวมากเลยนะคะแล้วมันก็ฝนตกนะคะทุกคน Rainy day, it is a rainy day. How do you like the weather?
Right.
ได้มาแล้วนะคะ เมกิน ice coffee นะคะ with caramel syrup ส่วน Quest กิน What's that, baby?
Oh no, what is it? Mango dragon fruit, right?
อืม
Yeah.
อร่อยไหม
Ooh, sweet. Good.
Sweet.
Refreshing.
ไม่ถึงไหนเลยฝนตกเป็นบ้าเนาะที่จะไปแคมปิ้งวันนี้ คือไปถึงแล้วจะยังไงจะแคมป์ยังไงก่อน ฝนมันตกอ่ะ จะแคมป์ยังไง extreme มาก เบอะบะกระเลิกกระหลากยังไม่ถึงไหนเลยนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Target นะคะ อยู่ในห้างตาดาใช่ เพราะว่าเรามาเดินตามหาซื้อ snow chain นะคะ เป็นการตัดสินใจที่อะไรก็ไม่รู้แล้วคราวนี้คือ มันหิมะตกใช่ไหมล่ะ เรากลัวว่ารถเราจะขึ้นไปไม่ถึง เราก็เลยต้องมาซื้อ snow chain ก็ไอที่ลากรถอะเวลาที่ฝนตกเอออะไรอย่างนั้นอะไม่รู้ว่าจะได้ไหม ก็คือยังไม่ได้ไปไหนสักที They don't have propane?
I don't see it. If this is their camping area, stick, they have the mallet, they have.
โอเคสรุปว่า they don't have it. เรากำลังจะไปตามหาซื้อที่อื่นที่ไกลๆนะคะ มาดูกันว่าจะได้ไหม คือถ้าไม่ได้เนี่ย ก็คือเราจะไม่ได้cook เลย ก็คือเรามี portable stove ใช่ไหมทุกคน แต่คราวนี้เราไม่มีอีตัวเชื้อมา เราก็ต้องก่อกองไฟ แต่ว่าประเด็นก็คือมันฝนตก ฝนตกเราจะก่อกองไฟยังไงใช่ไหม
Turn them and the receipt is right there.
Okay.
Thank you.
Thank you.
Enjoy your trip.
Thanks.
Yeah, baby, we got it.
Ah, snow chain finally. Now we need propane.
Now we need propane.
Campground ที่เราจะไปวันนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆจากซานดิเอโกนะคะ ชื่อว่าวิลเลียมไฮส์นะคะ เป็น campground ที่ เออ นั่นแหละ อยู่ที่จูเลียนนะคะ มันก็จะเป็นเมืองที่มีหิมะตกเนาะ ใน campground เนี่ย เราจอง2คืน3วันก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ในอันเนี้ยมันก็คือราคา53เหรียญนะคะ หรือว่าประมาณ1,500 1 53เหรียญ1,500กว่าบาทนะคะ นี่คือราคาของ campground campground จะเป็นยังไง มันก็จะเป็นแบบ campground เปื่อยๆเปล่าๆเปื่อยๆเรายังไม่เคยไปที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปพร้อมกันนะคะ
Da, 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 da. I take these Xannies, they tear my system down. Tried so hard to keep you out. I went crazy by.
By 11 p.m. with water. Please do not tie or hang anything in the trees like trash bags or hammocks. You do not have to wear a mask at your site.
Fire
Can we get fire as well?
wood.
Sure, how many bundles?
Just one bundle, I guess.
All right.
Should that be how much is in the?
$5 a bundle.
Okay.
Yeah, so go ahead and pull right down.
ทุกคนเขาบอกว่าพอเรามาถึงที่ campground แล้วนะ เราไม่ต้องใส่หน้ากากนะคะ เพราะว่ามัน campsite อ่ะมันจะมีแค่เราแล้วมันก็จะไม่มีใครอีก ในหนึ่ง campsite นะคะ ที่เราจ่าย53เหรียญนี้เนาะก็คือ เหนื่อยอะไร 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 เออในหนึ่งโอ้ย <laughs> ในหนึ่ง campsite นะคะ จะกางเต็นท์ได้แค่สองเต็นท์แล้วก็มีคนไม่เกิน8คน ซึ่งของเรานี่ก็คือ ได้เพราะว่าเราอะมีคนแค่สองคนก็คือเราสองคนนะคะ เป็นแคมปิ้งครั้งแรกของเราที่มากันสองคนปกติแล้วอะไปแคมป์แล้วก็ไปกับครอบครัวหรือว่าไปกับเพื่อนๆนะคะ แต่ครั้งนี้เรามากันเอง ตื่นเต้นไหมคะ <laughs> เหมือนคุณลุงแก่ๆ Uncle Uncle <laughs> อันนี้คือเราอยู่ข้างในแล้วนะ แต่ว่าเรากำลังตามหา campsite เรา maybe เอามาเออ you know okay just go เนี่ย campsite นะคะ เราเบอร์52อันนี้คือตรงแบบพื้นที่ส่วนรวมอะไรอย่างนี้เนาะคนเขาก็มาปั้นหิมะอะไรกัน สิ่งที่ทุกคนต้องระวังในการมา camping อุ้ย shit ที่มันโอ้ shit มัน snow นะคะ ก็คือระวังถนนมันจะลื่นมากๆนะคะ แล้วมันก็ตอนนี้คือ snow มันยังไม่หนา มันยังโอเคอยู่ แต่ว่าถ้า snow หนาเนี่ย เราจะต้องใช้snow chain ที่เราไปตามหาซื้อมานั่นแหละ เพื่อเอามันลากล้อนะคะ มันจะได้ไม่ติดเนาะ แต่ก็นั่นแหละ เรากำลังหลงเราหา campsite เราไม่เจอ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ campsite ประมาณ100กว่าๆแต่ว่าของเราอะมันเบอร์50กว่า extreme มากโอ้ยเราก็ตื่นเต้นเรากลับมาที่เดิม ดูสิ เขาคือแบบ นี่หิมะแรกของปีนะ ไม่ใช่หิมะแรกที่เพิ่งตกนะ แต่ว่าคือหิมะแรกที่ฉันเห็น ตื่นเต้นอะฉันเหมือนคนบ้านนอกหนาวมากหนาวมาก 52 52มันเป็น
What is it? 57, right?
one way มันเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็ฝนตกที่ด้านข้างซ้ายข้างขวาเป็นอย่างนี้
42.
That's 43, so just go straight. นี่นะคะมันจะมีตัวเลขอยู่ข้างหน้าเนาะแบบนี้เนาะมันก็จะเป็น 43 เราก็คือ 52 แล้วเราจะเดินตามหา 52 เออไม่ใช่เราขับรถตามหาสิมัน snow เราจะตั้งเต็นท์กันยังไงก่อน เพราะว่ามันฝนตกขนาดนี้ แล้วมันก็รื่นรื่น มันเงียบมากเลยนะคะทุกคน วันนี้คือวันที่ไม่มีคนมา camping ปกติ ถ้าเรามา campground เนาะ คนมันจะเยอะแยะไปหมดเลย หมายถึงว่ามันจะเต็มแทบทุกแคมป์อะเนาะ แต่ว่าวันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ว่าอากาศไม่ดี ทำตัวเองอะ
Was it 57?
52
Okay, that's 51. So this is 50.
and that's 52อุ้ยเราถึงแล้วทุกคน นี่คือ campsite ของเรานะคะ เราต้อง park นะคะ คือเอาจริงๆคือมันอะถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆนะเราก็นอนสะดวกสบายอยู่นี่เราก็ออกมาตากแดดตากฝนดูดูนะ ดู ดูตรงนั้น ดูควันออกมาจากถนน ควันออกมาจากถนนเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนาว โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มขนของกันละ ไป ทุกคน มันหนาวมาก อากาศไม่เป็นใจเลยโอ้ย Shoot, I can't sit. หลังจากที่พยายามไปนะคะ ตอนนี้เรามีปัญหาก็คือ มันหนาวมากแล้วมันก็ฝนตกเราไม่สามารถตั้งเต็นท์ได้ เราออกไปแค่ไม่กี่นาทีนะมันมือมันเย็นแล้วมือมันก็สั่นไปหมดแล้วอะแล้วฝนมันก็ตกเราไม่สามารถตั้งเต็นท์ได้เลย คือมันเย็นมากต้องเข้ามาในรถเพื่อ warm up ก่อน แล้วก็เปิด heat นะคะ ทุกคน ก็คือต้องมาใช้ฮีเตอร์ในรถ ตอนนี้คือ ไม่ไหวมาก It's our camping day today and we're at the campsite and it's rain and it's snow and it is fucking cold and we can't even like
Let me cheer you up.
set up the tent. It's too cold. It's way too cold. I can't go out yet. It's too cold. We're gonna have fun, right? And then <laughs> getting wet and cold. We don't bring canopy, so we only have this umbrella. And this is one of the bad part is that we got a new tent.
This is
It's four season tent. It's made for snow, but we never set it up before. And this is the bad weather to try to set something up. But well, it is what it is.
But yeah, I forgot it. I told you I forgot my gloves. That's why my hands are like.
Oh,
This is the shell.
Yeah. Which one first?
That's the shell.
I take these Xannies, they tear my system down. Tried so hard to keep.
ตอนนี้ผ่านมาประมาณชั่วโมงนึงแล้วเรายัง set up เต็นท์ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าพอเราจะ set up อะน้ำมันก็เปียกบนพื้นตรงนั้นอะนึกออกปะเราต้องพยายามเกลี่ยน้ำออก แล้วเราต้องวิ่งไป set up ให้เร็ว แต่คราวนี้มันก็ไม่ทันน้ำมันก็เปียกอีกเราก็ต้องหยุด โอ้ยอย่าหาทำ
Crying alone, anxiety, it keeps me on the edge, close to jumping off this ledge. I sip purp to clear my head since you've been gone. These Xannies, they tear my system down. Tried so hard to keep you out. I went crazy.
Set up เต็นท์ใกล้เสร็จแล้วนะคะ แล้วคือตอนนี้คือเย็นมากแล้วก็หนาวมาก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 แล้วก็ยังมีเวลามาพูดกับกล้องอีกนะ เป็นบ้าอีหลีวะ กฎของการมา camping กฎที่หนึ่งนะคะ เช็คอากาศก่อนว่าอากาศเป็นยังไง แล้วก็ที่แน่ๆเต็นท์ที่ดีจะต้องมีที่คลุมอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเผื่อฝนตกแดดออกอะไรมันก็จะคลุมใช่ไหมล่ะ Baby อากาศเป็นยังไง Is it cold? Tough love นี่นะคะทุกคนจะบอกว่า relationship มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> There's a good day and there's a bad day. เหี้ยหนาวสัสๆหนาวสัสๆแบบไอ้เหี้ยหนาวสัสๆ
Crying alone, anxiety, it keeps me on the edge, close to jumping off this.
ตอนนี้ก็คือว่าเรา set up เต็นท์เสร็จแล้วแต่ว่า รองเท้าเราอะไรอย่างนี้ มันก็คือเปียกหมดนะคะ ต้องมาถอดรองเท้าเพราะว่าเท้าเปียก
Crying alone, anxiety, it keeps me on the edge, close to jumping.
ทุกคนในวันเดียวกันตอนนี้ตกดึกแล้วนะคะ หลังจากที่เราตั้งเต็นท์แล้วแล้วมันก็มืดแล้วเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลา 5:40นะคะ แล้วเรากำลังฝนมันเริ่มซาซาลงแล้ว เรากำลังจะไปเอาของไปใส่ข้างในเต็นท์เรา อ่ะ มาดูกันนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้คือเราคาดว่าถ้ามันหนาวมากๆ เราอาจจะต้องนอนในรถ แต่เราจะลองไป set up เต็นท์ก่อน ตอนนี้เราก็มี Air Mattress อยู่ตรงนี้ ผ้าห่มอยู่ตรงนี้นะคะ เรามีผ้าห่ม โอเค พอแค่นี้ก่อน ไปทุกคนเราจะออกมาเผชิญโลกกว้างกันละ มันมืดมากเลย ทางเขาอยู่ตรงไหน หนาวชิบหายเลย บ้าบอ โอ้นี่คือข้างในเต็นท์เรานะคะทุกคน
กับเครื่องปั๊มเล็กๆของเรา
ปูเตียงนะคะ เรามี airbed ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันในเต็นท์นะคะ เรากำลังจะทำกับข้าวค่ะ เราจะกินชาบู ตาดา <laughs> Have to cook in the tent เพราะว่ามัน rain outside แล้วมันก็ snow นี่ไงยังอยู่บน snow ซึ่งกำลังจะละลายน้ำแข็งแล้ว เปียกและหนาวมาก เรากำลังจะกินชาบูกันนะคะทุกคน นี่คือชาบูหม่าล่า แล้วเราก็มีเนื้อมาอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็มี ผักที่เราหั่นมาแล้วจากบ้าน เรียบร้อยพร้อมจะกินนะคะ โอ้หนาวมากหนาวมาก If you have neighbor, they just right there. Really. โอเคทุกคนคืนนี้นะคะ เรากำลังจะกินแล้วเราก็จะ นอนแล้ว Bye bye, we'll see you tomorrow.
Good morning ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราตื่นแล้วนะคะ มันเป็นเช้าอัน สดใส <laughs> ไม่ค่อยสดใสเลยทรหดอดทนมาก ก็คือเมื่อคืนนี้มันหนาวมาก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  มากมากเลยอะ คืนนี้เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะกลับบ้านเลยเราจะกลับบ้านเลยเราจะกลับบ้านเลยเราไม่นอนต่อแล้ว อีกคืนนึงก็ไม่ไหวแล้ว เพราะว่า อุปกรณ์ที่เราเตรียมมามันไม่สำหรับอากาศหนาวขนาดนี้อะเนาะ ปกติที่เราไป camping มันจะหนาวตอนกลางคืน แต่มันก็ยังโอเคไง เนี่ยเรามี sleeping bag ใช่ไหมแล้วข้างในเราก็จะมีไอ้ blanket อันนี้เขาเรียกว่า emergency blanket เนาะมันจะเป็น thermo ที่มันจะช่วยเหมือน เก็บความร้อนที่ร่างกายเราพอดิวมาเพื่อเอากลับมาให้เราใช้ แต่คราวนี้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก ดูห่อเป็นแบบว่า คืออันนี้มันคือถุงนอนเนาะที่แบบ ดู ห่อเป็นเบอริโต้เลย เราก็จะอยู่กันจนถึงเที่ยงบ่ายโมงอะไรอย่างนี้ก็ ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าคงจะทำอะไรได้ไม่มากเพราะว่าหนาวมาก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 
I take these Xannies, they tear my system down. Tried so hard to keep you out, I went crazy.
ทุกคนเพราะว่ามันหนาวมากนะคะ เราเลยต้องจุดไฟแล้วตอนนี้ไฟก็เริ่มจะติดแล้ว แล้วก็มาร์กหน้าด้วยเพราะว่า อะไรไม่รู้แหละ มีมาสก์ติดมาด้วยก็เลย ต้องมาสก์หน้าด้วย อากาศมันหนาวมากนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นมีแดดออก แต่มันก็หนาวอยู่ดี เดี๋ยวเราจะเอาเก้าอี้ไปนั่งผิงไฟ
Tear my system down. Tried so hard to keep you out. I went crazy by myself, trying
B, you cold?
Yeah. <laughs> My hands are.
I know, my hand is freezing.
Get by the fire. It's a little warm now. It's starting again. <laughs>
Starting again.
We gotta give it. We don't have enough twigs to keep.
alone, spaced out, staring at the ceiling, talking to my demons, ask for a reason why I feel the way.
ทุกคนเมนูวันนี้คือหมูกระทะ Korean barbecue โอ้โหควันเยอะมาก ปุ้งปังปุ้งปัง แล้วเราก็มีในหมูที่เราหมักมาแล้วก็ผัก
So hard to keep you out.
ดูสิ มันเริ่มไหม้แล้วเนี่ย
I went crazy by myself, trying alone, spaced out, staring at the ceiling, talking to my demons, ask for a reason why I feel the way I'm feeling.
ดูดิ มันเริ่มแบบ ไฟแรงไฟแรง
If I'm the one who cheated on the sex with
โอ้ มันล้วนๆ
So hot.
เออหมูสามชั้น <laughs> ไป อย่า
wrong I've done. I take these Xanax, they tear my system down. Tried so hard to keep you out.
ควันจากปากนะคะ ไม่ใช่ควันไฟ แต่ควันไฟก็กำลังมาเหมือนกัน ตอนนี้นะคะ อากาศประมาณ1องศาเนาะ แล้วมือมันเย็นมาก แล้วมันก็หนาวเนาะ หิมะมันยังแข็งอยู่ แต่ว่าวันนี้มันเริ่มแดด ตรงสวน park ที่เรามาแคมป์เนี่ยนะ มันจะมีพื้นที่ส่วนโซน campsite แล้วก็โซน cabin cabin ก็คือเหมือนโรงแรม แล้วก็มีโซนที่เป็น day use ก็คือคนมาใช้แบบทุกวันทุกวันน่ะ คือ country park นะคะ เขาก็จะมาเล่นกัน เด็กๆก็จะมาเล่น snow อะไรเงี้ย มาปั้น snowman
This is actually a nice campground. It's actually a nice spot to go camping at. Downside is that we didn't really prepare that well. Campsite number 20, 52.
52 right there. ตอนนี้คือแคมป์ข้างๆนะคะ เขาก็ไม่ข้างเท่าไหร่ ก็เดินมาสักพักหนึ่งอ่ะ ก็จะมาเจอ
Hi.
Hi โอ้ยน่ารักมาก
Told you not to walk on the black ice.
Shoot. มัน <laughs> เพราะว่าตรงนี้มันคือเขาเรียกว่า black ice นะคะ ก็คือเป็นเหมือนsnow ที่มันละลาย แล้วคราวนี้มันจะลื่นมาก มันจะเป็นสไลเดอร์เลย
Go on the edge. The sun. Let's go in the sun.
Trail ตรงนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ campground เรานะคะ แคมป์เราเดินออกมาไม่ไกลเลย <laughs> พูดได้ช้ามากเพราะว่าตัวแข็ง What? Sun is like
Wrong I've done.
Jumping jacks, baby. Get warm, exercise.
I take these Xanax, they tear my system down. Tried so hard to keep you out. I went crazy by myself, crying alone. Anxiety.
ทุกคนคะวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ Thank you so much for watching and make sure you subscribe and give me a thumbs up and share my video too. Thank you. And this is Maayisme, and Maayisme is in Julian. Yeah. Bye bye.
So I don't have to face the wrong I've done. No. I take these Xanax, they tear.
Okay, going home. Bye.